โอ้บรรยากาศยามเช้าครับผม หมอกลงเยอะมากครับผม ดูสิ อืมวันนี้น้ำค้างลงเยอะเป็นพิเศษเลยครับผมดูสิ บรรยากาศเช้ามืดครับผมมาเดินออกกำลังกาย ตีห้า ตีห้าครึ่งแล้วครับผมจะหกโมงเช้าแล้ว อืม สุดยอดเลยครับผม ถ้ามองด้วยตาเปล่าช่วงนี้โอ้ อากาศจะดีมากเลยครับ หน้าบ้านครับเนี่ยมอง มีแต่หมอกขาวไปหมดเลยครับ อืม ดูดิเสียงนกเสียงไก่ขันระงมเลยครับผม โอ้โห มาเดินออกกำลังกายกันครับช่วงเช้า โอ้โห บรรยากาศสุดยอดเลยครับ อืม มองอะไรไม่เห็นเลยครับผม เดินอยู่กลาง ท่ามกลางหมอกเลยครับ ดูสิ โอ้โห เหมือนอยู่บนภูเขาเลยครับ มองทาง แทบไม่เห็นเลยครับผม โอ้มันสุดยอดมากครับ บรรยากาศ วันนี้ครับผม จะหกโมงแล้วครับเนี่ยดูสิ โอ้โห ดูสิ สุดยอดจริงๆครับผม ดูสิ นี่อยู่กระท่ามกลางหมอกเลยครับผม โอ้โห มองอะไรไม่เห็นเลย เห็นมีเป็นละออง ละอองหมอก ฟิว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  โอ้โห เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีครับผม รอให้สว่างกว่านี้นิดหนึ่ง ขณะนี้หกโมง หกโมงกว่าแล้วครับผม ดูสิ ยังมี ควันหมอกลอย เป็นระยะระยะอยู่ครับผม สวยงามมากครับ โอ้โห จะหมดกี่โมงก็ไม่ทราบครับ วันนี้เยอะจริงๆครับผม หมอกลงเยอะจริงๆ บรรยากาศเปลี่ยนแปลงมากครับช่วงนี้ อือหือ ก็เดี๋ยวสักเจ็ดโมงจะอัปเดตให้ดูอีกทีครับผม โอ้โห ขณะนี้เวลาจะเจ็ดโมงเช้าแล้วครับ ดูสิ ดูรอบๆตัวผมดิ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงมากจริงๆครับ มองต้นไม้แทบไม่เห็นเลยครับผม จะเจ็ดโมงเช้าแล้วครับผม เหมือนอยู่บนภูเขาทางภาคเหนือเลยครับ อื้อหือ สุดยอดจริงๆ ขณะนี้ก็เริ่มสว่างแล้วครับผม เจ็ดโมงเช้าแล้วครับ ไก่ออกหากินแล้วครับ พระอาทิตย์ก็ขึ้น โผล่มาแล้วครับผม สวยงามมากครับ เจ็ดโมงเช้าแล้วครับผมพระอาทิตย์ขึ้น สูงแล้วครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ฝาก กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ